ครับวันนี้สมาคมอัศดินมาเติมเต็มนะฮะเอาวัสดุอุปกรณ์ก่อสร้างเพื่อเติมเต็มในส่วนของการสร้างห้องน้ำนะครับแล้วก็เอาน้ำชากาแฟจากอัศดินคาเฟ่แล้วก็เบเกอรี่ขนมปังอร่อยๆมาฝากพี่ๆทหารไปให้สุดมาช่วยสู้เป็นกำลังใจแล้วก็ขอบคุณเจ้าภาพนะคุณอะไรนะทุกกี้
คุณนิตยา
คุณนิติยา นามสกุลอะไรฮะ พี่ไม่บอกให้บอกนามสกุลนะขอบคุณคุณนิตยานะฮะ บริจาคเงินผ่านบัญชีสมาคมอัศดินมา 10,000 บาทช่วยสู้อ่ะเป็นกำลังใจให้พี่ทหารครับสวัสดีครับ ออกแล้วออกอีกยังไงจิ้มเลย
เลขนี่
ฮะ
งวดนี้เนี่ย
03ใช่ไหม
ครับ
อ๋องวดที่แล้ว31งวดที่นี้ก็0330 32ไม่ออกใช่ไหม
ไม่ออก
โอ้32มันดังเนาะ
จะเอาตังค์ไปเลย
ออกแล้วออกอีกใช่ไหมลุง
จะซื้อ500คูณ500อยู่
ไปนะคะ